มันพลิกปลาเอามันไปประหาร สวัสดีครับผมเออริยพลจาก GalaxyConsult ครับวันนี้ผมมีนิทานจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วครับนิทานเรื่องนี้เนี่ยเกิดในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งครับชื่อเมืองว่า Galaxy ครับเมืองเมืองนี้นะครับได้ส่งทูตไปทำสันถวไมตรีกับประเทศจีนครับเมื่อเดินทางไปถึงแล้วเนี่ยฮ่องเต้นะครับได้จัดเรียกเหล่าอามาตย์นะครับแล้วก็เลี้ยงฉลองครับในคืนวันนั้นเลยนะครับเมนูเด็ดของวันนั้นนะครับก็คือปลาตัวใหญ่ครับเป็นปลานึ่งมะนาวตัวใหญ่มากๆเลยทูตเนี่ยก็กินอย่างอร่อยอร่อยแหมคีบกินอย่างเพลินเลยนะครับปรากฏว่ามันหมดครับหมดด้านหนึ่งทำไงครับก็เอาตะเกียบคีบนะครับแล้วก็พลิกปลาไปอีกด้านหนึ่งครับแค่พลิกเท่านั้นเองนะครับเราอามาตย์ในท้องพระโรงเห็นนั้นไม่ได้ มันพลิกปลามันจะทำให้บ้านเมืองเราล่มจมต้องเอามันไปประหารเดี๋ยวนี้โอ้โหฮ่องเต้นี่ตกใจเลยนะครับกำลังกินเพลินๆแหมดูเหล่านางสนมกำลังมาไล่รำฟ้อนรำนะครับโอ้โหอารมณ์ค้างเลยนะครับบอกใจเย็นใจเย็นท่านอามาตย์ใจเย็นๆเหล่าอามาตย์ทั้งหลายเขาเป็นทูตเขาไม่รู้เรื่องอย่าไปเอาอะไรกับเขาเลยอามาตย์ยอมไหมครับไม่ยอมครับอามาตย์บอกไม่ได้ฝ่าบาทมันทำอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยมีเกิดกลียุคนะเกิดอาเพศได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องประหารมันเท่านั้นโอ้โหฮ่องเต้นี่แบบเครียดครับจะไปขัดอามาตย์ต่อหน้าทูตมันก็เสียหน้านะก็เลยบอกว่าเอางี้เอางี้โอเคประหารก็ประหารแต่ก็หันไปถามนะครับอาทูตไหนๆเองจะตายแล้วเนี่ยนะข้าให้เองขออะไรได้อย่างหนึ่งเองอยากขออะไรขอมาเป็นไงครับทูตกาแล็กซี่นี่เหงื่อตกแล้วก็ โห ขอพระทัยฝ่าบาท ในเมื่อฝ่าบาทประทานพรให้หม่อมฉันหนึ่งข้อหม่อมฉันขอให้คนที่เห็นหม่อมฉันพลิกปลาเนี่ยได้ถูกประหารตายแบบไม่สมัครใจไปกับหม่อมฉันด้วยพระเจ้าค่ะโอ้โหฮ่องเต้ฟังแล้วชอบมากครับแต่ไม่กล้าออกอาการครับแล้วก็บอกว่าอ้าวท่านอามาตย์ทั้งหลายเมื่อกี้นี้เนี่ยใครเห็นท่านทูตกาแล็กซี่พลิกปลาบ้างไหนยกมือซิจะได้ไปด้วยกันเลยปรากฏว่า เงียบครับไม่มีใครแสดงตัวเลยครับฮ่องเต้ก็เลยตบมือนะครับแล้วก็อ้าวงั้นพวกเราไม่มีใครเห็นนะเมื่อกี้นี้ไม่มีอะไรพวกเรากินกันต่อ โอ้โหเป็นยังไงครับเรื่องนี้สนุกไหมครับ วาทศิลป์แบบนี้นะครับแล้วก็ความมีปฏิภาณไหวพริบแล้วก็มีการเจรจาทางการทูตแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเลขสี่นั่นเองนะครับส่วนเหล่าอามาตย์ทั้งหลายนะครับที่ยึดมั่นในกฎขนบธรรมเนียมประเพณีนั้นเนี่ยก็คือหมายเลขหนึ่งครับเป็นไงครับนิทานเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะได้สาระความบันเทิงแล้วนะครับยังได้ความรู้เรื่องตัวเลขไปอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชอบนะครับคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแล้วพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ